ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ อัยการสูงสุดทำพิธีเปิดสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีแห่งที่สอง ศาสตราจารย์พิเศษจุลสิงห์วสันตสิงห์อัยการสูงสุด เป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานอัยการแห่งที่สอง ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนศรีสุข ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากอาคารสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีเดิม มีพื้นที่บ่พอใช้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท ก่อสร้างสำนักอัยการจังหวัดสอง โดยใช้พื้นที่เดิมของคุ้มอัยการ ประกอบไปด้วยอาคารสำนักงาน บ้านพักอัยการห้าหลัง และห้องพักอาศัยชุด ห้าสิบห้า หน่วย เนื่องจากปัจจุบันมีคดีทั้งแพ่งและอาญาเพิ่มหลายขึ้น จึงต้องแยกคดีเป็นคดีศาลปกครองและคดีแรงงานโดยเฉพาะ โดยศาลปกครองอุดรธานีมีอำนาจพิจารณาใน เจ็ด จังหวัด คือจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู เลย สกลนคร นครพนม หนองคาย จังหวัดบึงกาฬ และศาลแรงงานภาคสี่ มีพื้นที่ภาคอีสานตอนบนทั้ง สิบสอง จังหวัด ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสงบสุขของบ้านเมือง ทางองค์กรอัยการจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อความสงบสุขของประชาชนและรัฐ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน